เอาแม่เอาแม่ เดี๋ยวเห็นว่าโลมัน
ไม่หยังล่ะบาดเนี่ย เอาหัวเขาตอกแตกพี่น้อง
เมื่อยกับพักยกเด้อ
เอา
ครับแล้วลูกครับนั้นออกมาหาอยู่ มีหอดปลากุ้งตัวนี้
เอา
ปลานี่ก็มีปลาหมู
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานเฮาทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้กับพ่อพ่อกับลุงโบคือเก่าล่ะครับ อ่ามีลุงโบพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกัน จับปลาพี่น้องมื้อนี้เน้นปลาธรรมชาติครับผมปลาขาวซอยครับ มื้อนี้อยู่ อ่าหนองใหญ่ว่าซั่นว่า
เปลี่ยนกันหกคน
อ่าหนองใหญ่อยู่ เอ่อ สามพร้าวครับพี่น้อง อ่าอยู่สามพร้าว อ่าอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีพี่น้องอ้าว ถือว่าสุดยอดครับ
เอาพี่
แต่ละจังหวะพี่น้องซอนครับซอน
วางไว้
อ่าตอนนี้ก็ช่วงหากินใกล้สิค่ำพี่น้อง ประมาณห้าโมงกว่า ถือว่าคึกคักครับคึกคักพี่น้องโอ้ยสะอ่อนครับ อ่าแต่ละจังหวะเอา
มีอยู่
เออ
มีอยู่สามสะดุ้ง จากอายุปากตัว
นี่แหละครับพี่น้อง
เบิ่งกันสิเป็นจังไดเฮา
แต่ว่าเสียจังใดครับ มาแตกสวดเลยครับ แตกสวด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  ปวดโพคักแน่ โอ้ ปวดโพโคตรโพปวดโพ ปวดโพปวดโพ เอา ทางวัวแล้วครับ
ถูกใจจนเป็น น้ำที่หาพันคนครับพวก
เอา คักแน่คักแน่เอามายังล่ะมายังล่ะโอ้ยขนาดยกเหรียญๆดิพี่น้องบ่ได้ยกอีหลีเด้ครับขันยกอีหลีสิซ้ำใดเออขนาดยกเหรียญๆดิพี่น้อง โอ้ยเอาเพิ่งจะว่าดีพี่น้อง เบิ่งท่าเตรียมพร้อมครับผมอันนี้กำลังสีแลนด้วยครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอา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 ได้ตักแล้วครับได้ตักครับ เออ เบิ่งท่าเตรียมพร้อมของเราครับผม เออเอา ควรแล้วครับ เอ่อคันมันนักกีฬากับกำลังสีแลนครับผมเตรียมท่ากำลังสีแลนนี่กระโจนเงินกระโจนนะ เออ ทั้งในสีกระโจนครับพี่น้องกระโจนครับ
นี่เอามาลงสองขาข้างๆกัน
เมื่อมากลางๆกันเนี่ยมานี่นี่นี่ฟองล่ามบุ้นบุ้นเนี่ย
ลอง
เอามาล่างแล้วไป โอ้ย มาโพดมาโพดแท้ดอ ดอ
เอาเนี้ยไปเฮ็ดเป็นโต๊ะเพิ่นยกขึ้นมันโดดเขาเบิด
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันน้อย
นี่แหละอีพออีแม่ปัดโพอีพออีแม่คือกระเจ้าว่านี่ละพี่น้อง เออเอา
เนี่ยเอาแหมาเสียไปโต้งไว้
เออเอาฟังทั้งพุ่นกับพ่อฟังทั้งพุ่นบาดเดียว เอาเบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งกันเงาๆครับพี่น้องเอามา
โลละห้าสิบตอนนี้สามโลร้อยแม่นครับอีกจังประมาณสิถึงโลละ
เอา มา
โลละเศร้าจ่อยกว่าพี่น้อง
แตกสวดเลยพี่น้องโอ้โห พี่น้องเอ้ย สะอ่อนครับ แต่ละจังหวะของเราครับพี่น้อง
ขาดแล้ว
สะดุ้งไฟขาดแล้วว่าสัตว์เอาจูนเฮ็ดสะดุ้งสักวันเนาะ
เที่ยงเราไปถึงไว้ทำไม
เอาสะดุ้งขาดแล้วพี่น้องสะดุ้งขาดแล้วครับ
ที่สอง
ทีศอกครับเอาพี่น้อง เอาทั้งพุ่นก็เริ่มเอาสะดุ้งลงมาอีกแล้วครับพี่น้องเอา มาแล้วครับอีแม่มาแล้ว ศูนย์แล้วศูนย์แล้ว
น้ำมันจะแต่น้ำไม่จะข้างมันบ่
เอา
แม่ไหลจากฟังนี่ มันล้นแล้วเด้
เอา
โอ้เห็นไหมครับน้ำไหลมันจะข้างบนถูกบ่
เอาพี่น้องมาแล้วครับทั้งบี้ไปไหนสวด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 
โอ้ยยายคอยตักเพียน
โหดโพ่คักแน่แท้ พี่น้องเอ้ย
ฮะ
เจ้ายกได้บ่ว่าสันว่า
ข่อยบ่เคยเฮ็ด
เราบ่เคยเฮ็ดเราบ่เคยเฮ็ด
ข่อยก็ตายหั่นดอก
คอยกระตายแล้วว่าสันว่า
ยายสิไปโยกบ่ เอาสะดุ้งน้อยไปได้อยู่
คือแค่แค่คือคือที่นี้ครับพี่น้องถนนครับ นะครับผมการ
เพื่อสิเอาดางนั่นโยกเอา
ตื่นตาตื่นใจกันก็ได้มาทายที่
แต่ว่าของเพิ่น
เอาทำคุณเป็นไรพี่น้องเอาอีกแล้วครับพี่น้องเอาไม่แล้วครับพี่เป็นไรพี่น้อง อุ้ยแตกแซวซาเลยครับ อ่ะตอนนี้ราคาจังไรครับป่าตอนนี้ว่า
สามโลร้อยจ้า
อ่าตอนนี้สามโลร้อยแล้วพี่น้องเด้อต่อไปก็สี่สี่โลร้อยห้าโลร้อย อ่าเพราะว่ามันหลายครับพี่น้อง
สี่โลร้อยห้าโลร้อยจ้า
ห้าโลอาจสี่ร้อยจะครึ่งกิโล <laughs> เอา
อ้าวกุ้งไปยังคือปล่อยให้เต้นอยู่ตารางอ่ะปาน
อ่าพี่น้อง
น้ำมันแห้งจ้ะมันยกบ่ได้
เนี่ยคือบรรยากาศพี่น้อง น้ำก็ไหลลงไปพุ่นละครับผม
น้ำมันแห้ง
เออน้ำมันแห้งว่าซั่นเอาแต่ว่านี่ต่อครับ เป็นจังไดพี่น้องเป็นจังไดครับเป็นจังได ปวดโพ่คักแน่แท้เอาตักเอา เออเอา
ครับพี่น้อง
ปวดโพ่คักแน่ปวดเว้ยเอา บ่ธรรมดาครับ บ่ตายกับข้างเหลียงแหละครับผู้ยกครับ เออเอา ตัวละครับ เออเอาจนแต่มันเต็มที่เวลาพี่น้อง จังหวะป่านี่ครับบ่แม่นว่าสิมีมาตลอดเด้อพี่น้อง กะช่วงจังหวะนี่แหละครับ ช่วงจังหวะนี้เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อที่สิมีป่าขึ้นเท่านั้นครับหลังจากนี้ไปจักสิมีบ่มีพี่น้อง เออเพราะว่าป่าเมื่อเกิดสิแม่น้ำหัวแรกหัวสอง เออคันเบิดจากนี้ไปป่าก็เริ่มสิบ่มีแล้วพี่น้อง โอกาสสิหาแบบเบิ่งจังหวะสวยๆงามๆจังซี่นี่ สิบ่มีแล้วครับยากแล้วพี่น้องถือว่ายากหลายครับ เออเอา เรือหลังจากนี้ไปพายุเขาอีกจักลูกสองลูกน้ำก็สิท่วมมองเฮายืนอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้ออาจสิบ่มีมอง อันให้หาป่าพี่น้องเอ้ย บ่ตายกะข้างเลี้ยงทั้งคุณเป็นไรทั้งคุณกับพ่อทั้งคุณพี่น้องเอา ไป ไปว่าแล้วจังสิล่ะพี่น้องหาอยู่หากินครับ บ่ธรรมดาครับ เออ ตอนนี้ก็อยู่ในท่าเตรียมพร้อมพี่น้อง เอาอีแม่บ่บ่ยกว่ะ
แล้วสิไปคุณ
เอาจะคือบ่ยกบางนี้
แล้วสิไปทากันคุณ
ว้ายสร้างว่าแต่
โอ้น้ำมันแห้ง
พอน้ำมันแห้ง เอาพี่น้องพี่น้อง
ท่วมท่วมคอแล้ว
เอาพี่น้องมาแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย มาปวดว่าโพ่แท้ เอา บ่ตายก็ข้างเลี้ยงแล้วครับ
ผู้ยกใกล้ตายแล้ว
ผู้ยกใกล้สิตายแล้วว่าจะเริ่มจมแล้วพี่น้อง
ที่สอง
เออ
เอาลงขาเดียวเด้อที่สอง
เออเอาเอาเอา เอา มาธรรมดาครับ
ก็เดี๋ยวถังน้ำแข็งมาก
เบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกันครับเบิ่งกันแลกกันพี่น้อง เออเบิ่ง
ลงไพ่ไว้เทิงอะไรย่ายย่าลงไป
เบิ่งอ่าท่าทางในการที่เตรียมพร้อมในการยกพี่น้องมา
เอาหอยไว้น้ำมูนั่นละ
พี่น้องเป็นจังไดครับโอ้ย เบิ่งแต่ละจังหวะรถครับเป็นจังไดครับ สวัสดีพี่น้องปวดพ่อกากแน่เนี่ย เออเอา ที่ละครับ เออปลายังเหลืออีกเป็นตันๆนะพี่น้องเด้อยังเหลืออีกหลายครับ เออบ่ต้องย่านบ่ต้องย่านว่าซั่น
อยากอยากโยกหลายเตี้ย
เออเอา บ่ต้องไปโยกดอกซื้อน้ำเหล้านี่ได้ขายสามโลร้อย เออสามโลร้อยแล้วพี่น้องเด้อราคาตอนนี้ครับผม ลากเอามา พี่น้องมาอีกแล้วครับผม โอ้ยตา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 ย เอา ปวดโพ่คักเนี่ย
แล้วคนแล้วโอ้ย โอ้ย
หาเบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งกันเรื่อยๆครับ
ยายกู้ก็ได้ยายด่างนั้นกู้ก็ได้
เอา
ฉันจะไปกู้ให้เล่าอยู่
ทางบนก็เริ่มจะเอาสะดุ้งไปกลางแล้วพี่น้อง
ท่านต้องแต่งเข้มด้วยนะ
เออเอาเอา
ยกขั้นต้องแต่งหักอันนึงเลยได้มือนี่
นี่นั่นแหละครับ ทางวีก็จอบจอบครับ จอบจอบสิยกแล้วพี่น้อง เอ้าบ่มันเปลี่ยนสามคนแล้วมาฟังนะพุ่น ทางวีบ่ได้เปลี่ยนอยู่
ทางนี้บ่ถือคือทางนั้น
มา โอ้ยพี่น้องเอ้ย หลายบ่หลายกับเบิ่งเอาครับ ปลาคักบ่พี่น้อง
บ่ถังไงมาใส่ก็ถังมา
เอาต้องมีกี่เก็บ
ยายเอามา
เอา ไปกันเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ
ลุงบอกอย่าเฝ้าเมียเด้อหาเอาปลาไปปิ้ง
ปวดโพ่ครับ โอ้ยขอบคุณหลายๆครับผมพาปลาไปปิ้ง <laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
ปลาไปปิ้ง
เรียกปลา
<coughs>
เกี่ยวกับตาหักเลยจี
เอาตอนนี้ก็ ทางพ่อแม่พี่น้องก็เริ่มลังไหลกันมาเรื่อยๆนะพี่น้องเด้อ เออเอา
เข้ม
มาหาอยู่หากินกันเด้อพี่น้อง
แม่มาเปลี่ยนแล้วเราเมียแล้วลูก
อ่ามาเปลี่ยนกันว่าสันอีพอเราเมียแล้วว่าสันเอ้า
สองสามบาทมือเขาเจ้ายกจริงๆเลยครับ
ปวดโพกักแก่เจ้ป่ามิแต่ตัวใหญ่ๆกับปลาเขาใส่พี่น้อง เอาเอามาเปลี่ยนเราบักละ เอาอันนี้ก็คือลูกชาย อ่าเพิ่นกามาเปลี่ยน เออพอเมียแล้วกับลูกชายต่อเอา มาแล้วครับหน้าตาคือกันเป๊ะเลยพิมพ์เดียวกัน <laughs> เอา กันเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วหลังจากเราไปยกวันหนึ่งเราปวดแอวพี่น้อง เออยกตั้งแต่ปวดแล้วครับตั้งแต่เช้ามาปวดแล้วพี่น้อง เอามาจังหวะที่สวยด้วย โอ้ยพี่น้องเอ้ยจังได้จังได้ก็เป็นจังซานนะจ๊ะนะ เอา เอาเหมือนกันเรื่อยๆพี่น้อง โอ้ปลาตัวใหญ่ดีขาวสวยพี่น้องตัวซ้ำสองนิ้วหมดแล้วครับ ตัวงามตัวสวย ถือว่าบ่ธรรมดาครับ เออว่าแต่คนจะตกห่วยกับพ่อพี่น้อง อ่าดินมันจะเป็นดินใกล้ๆกับดินเหนียวพี่น้องดินมื่น ดินขี้ตะลึนเกิน <laughs> กันก้าวพิษมองกันหัวตกน้ำเลยนะครับตามเลยพี่น้อง
ยายอย่ายับลงอีกเด้อตุ่มเราได้น่ะ
เอออ่าเอาไม่แล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เอา ถือว่าบ่ธรรมดาครับผม เอาผู้ตักกะตักเอา เออผู้ยกมันเปลี่ยนกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเพราะว่ามันต้องก้มไหมพี่น้อง มันปวดแอว เออ ปวดแอวครับปวดแอวครับในลักษณะแบบทาจังสี่ หาอยู่หากินครับพี่น้อง
เป็นหยังยังยัง
หาบ่ตายขาข้างเยียงแล้วครับ เอาก็จะเบิ่งสภาพเอาก็จะเบิ่งสภาพ ไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับเอาทั้งคุณได้ว่าว่าสั้นสะดุ้งไก่เอ้าหนึ่งตัวว่าสั้นนะสะดุ้งไก่นะพี่น้องเด้อ เอาสะดุ้งไก่เป็นไงว่าสั้นแตกเซลพี่แหละครับ ปวดโคคักเนี่ยแต่เอายกความกันแหมมันค่อยมันค่อยงาม เออให้สัญญาณกันได้ไหม ให้สัญญาณกันมันค่อยรัดกันเด้ เออ หนึ่งสองสาม พันตัว แมนแมนแมน นับพร้อมกันหนึ่งสองสามค่อยยกบึ้มเจียเดียว
อืม
เออเอา
มันอยู่ปากท่อนะมันดูดจูบจูบอยู่คนแต่ยาน
ระวังมันดูดขาเจ้าเด้อน้ำนั่น
อยู่ข้างท่านนั่น
เออดึงขาไปไว้เอาขึ้นบ่ได้เด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา โอ้คักแน่เด้
ตองไอ้ตอง ตวง
เอา
ระวังดินมันสุดเด้อแม่บอก
เออบ่เป็นยัง
เพราะว่าดินนี่ถมไม่เด้อ
เออเออเอาเอา
บ่แม่นเสียงน้ำมันแห้งค่ะ
เสียงน้ำมันแห้งเอา เออบอกกันพี่น้องอันไหน บ่เข้าตาก็บอกกันครับผมเออเอาเบิ่งซอยกันครับมากันหลายคน เออมาสองคนก็ให้เบิ่งกันพี่น้อง หาอยู่หากินครับอ่ากันน้ำเลิกก็ใส่เสียสู้ชีพมากก็ดีครับ เออเอาพี่น้อง อ่าปลอดภัยไว้ก่อนว่าสั้นว่า บ่มันเห็นน้ำน่ะแล่นลงไปเด้อพี่น้องนึกว่ามันเพียงเขาบ่แม่นเด้พี่น้อง ท่วมหัวลิบครับ เออกันมาหาอยู่หากินจังซี่ก็ต้องมีเสียชูชีพนำนะพี่น้องเด้อ เอออย่าว่า อ่าปลอดภัยไว้ก่อนครับ เออเขาก็บ่รู้ว่าน้ำบางใดเลิกบางใดตื้นพี่น้อง เออคือจังลุงโบมีประสบการณ์ว่าซั่น เออเป็นจังซี่ล่ะครับจมมิ่งเลยพี่น้องท่วมหัวลิบครับ เอาสำหรับผู้ว่ายน้ำบ่เก่งครับ เก่งปานใดก็อาจจะพลาดได้เด้อพี่น้องเด้อน้ำมันไหลแห้ง มันจังไดระบาดเนี่ยมันจังไดระบาดเนี่ยเอา เป็นกิโลว่าซั่นว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยคอยสะอ่อนน้ำเล้าซะนี่
อันเขียว
คอยสะอ่อนน้ำเล้าครับผม เออ เอา กันละครับพี่น้อง อ่าบ่ธรรมดาครับผม
โอ้ยอยู่ไสล่ะของเขาบัด บ่แม่นอันนั้นบ่ ยกขึ้นนะมีสองน่ะ
เอา
ยกเบิ่งแนวตักปลาด้วยล่ะ แมนแมน ของอีแก้ว
มาพี่น้อง โอ้ย แม่นยังล่ะพี่น้อง สองกิโลว่าซานว่าสันว่าสันว่าซาน เอา โอ้ยพี่น้องเอ้ยสะอ่อนครับ เราบ่เคยพอปลาหลายจักเถื่อ อ่าปีที่แล้วก็ปลาตัวว่าใหญ่สำนีที่พี่น้องปลาตัวน้อยๆ ผัดพ่อมาปีนี้มาจังได้ปลามาตัวใหญ่แต่ว่าสันปลาขาวใส่พี่น้อง เออเอา เอาเบิ่งแต่ละจังหวะพี่น้องเอ้ยเอา ใจเย็นๆใจให้สัญญาณกันเด้อเอาพร้อมกันหนึ่งสองสาม เฮ้ เอาพี่น้องมือหลุดว่าสันว่าเอา เอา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 ได้ตักแล้วพี่น้องถือว่าสุดยอดครับผม เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกันมาคลิปสนุกสนุกแบบนี้อย่าลืมติดตามชม อ่าทางช่อง YouTube ช่องไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ หรือบอกกันตั้งแฟนเพจ Facebook ไทยอีสานเฮากันแล้วพี่น้องกันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามให้ลุงโบน้ำเลยนะครับเด้อ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนล่ะครับ
จ้าเบิ่งอยู่จ้าเบิ่งเจ้าของอยู่
ครับเราก็ถือว่าเจ้าของอยู่คือเก่านั่นแหละครับ
เบิ่งตัว
อ่ะ
ลงปลาบักสูง
ขออีกแจ๊กจังหวะเด้อพี่น้องเด้อสวยๆว่าซั่นอ่าโซ่พ่อแม่พี่น้องใหญ่เสียหน้าเสียหนวดเด้อว่าซั่นว่า <laughs> มาจังหวะนี้ก็ลุงโบก็สิขอลำลาพ่อแม่พี่น้องเมื่ออ่าไปเฮ็ดคลิปใหม่ครับบอกว่าในเมื่อบ้านดอก เอามาจังหวะสุดท้ายของคลิปนี้ครับ สุดยอดเอา ลุงโบขอขอบคุณหลายๆ พอกันในคลิปหน้านะพี่น้องเด้อขอบคุณครับ